เรื่องหนึ่งเนาะวันนี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะซะเยอะนะคะก็คือหมายถึงว่าอาจจะ มีเรื่องอื่นๆเข้ามาแทรกนิดหน่อยแต่ว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยเอามาให้เล่าให้ท่านฟังเนาะ ดิฉัน มีพี่คนนึงเขาถามว่าคุณนาฏเนี่ยต่อจากคลิปก่อนเนาะเขาบอกว่าคุณนาฏเนี่ย เขาจะรู้จักเราได้ไงถ้าสมมติว่าเราแผ่บุญไปเนี่ยเขาจะรู้จักเราได้ไง ดิฉันก็ไม่รู้นะคะว่าเขารู้จักเราได้ไง บางทีเขายังเรียกชื่อว่านาฏนาฏนาฏเลยในความฝันคือบอกเขาทำไมเขารู้จักฉันเนี่ยอะไรเงี้ย คือเวลาเราทำบุญเนี่ยค่ะดิฉันจะอันนี้ฟังสนุกสนุกนะคะ เวลาเราทำบุญอะไรไปเนี่ยค่ะ เมื่อเราพันแบบเหมือนว่าเราใส่บาตรหรือว่าให้ทานหรือว่าอะไรไปเนี่ย บุญนั้นน่ะอีกภพหนึ่ง อันนี้เป็นความเชื่อนะคะอีกภพหนึ่ง จะก่อร่างสร้างตัวว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอยู่ที่ว่าเรา เหมือนดิฉัน <laughs> เหมือนดิฉันสายหลวงปู่เนี่ย บุญที่ดิฉันทำไปทำไปทำไปเนี่ยค่ะ อันนี้จะเล่าให้ฟัง เชื่อหรือไม่ก็ตามเนาะ ดิฉันได้ทำไปทำไปแล้ววันหนึ่ง เขาพาดิฉันไปดู จะว่าเป็นอุปทานหรืออะไรก็ตามนะคะเขาพาไปดูแล้วทีเนี้ยมีผู้ชายคนเนี้ย พาไปแล้วก็ไปนะที่ที่หนึ่งที่เป็นของเรา แต่ว่าเราไม่ได้อยู่วิมานแก้วเหมือนเขานะคะเราอยู่เป็นสวนก็เลยเข้าไปก็เลยมียามท่านหนึ่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีป้ายชื่อบอกก็จะเป็นป้ายไม้นะคะว่าวันนี้ใครเข้าเวรก็จะมีป้ายชื่อแล้วเขียนชื่อลงไปแล้วก็จะเขียนตำแหน่งท่านลงไป ผู้ชายคนนี้บอกว่าพาเจ้าของมาดูที่ของเขา แล้วผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้แต่งตัวเหมือนยามปกติเราอะค่ะเขาก็แต่งเป็นชุด ไม่รู้ว่าชุดอะไรแต่ว่าไม่ใช่ชุดเป็นชุดทหารแต่ว่าไม่ใช่เหมือนในโลกปัจจุบันเราอะค่ะ แล้วก็จะมีตำแหน่งชื่อตำแหน่งอะไรเขาเรียบร้อยเขาบอกว่าพาเจ้าของเขามาดูที่ของเขาอะค่ะที่บุญที่เราสร้างไว้ เขาเลยบอกว่าอ๋อผมขอดูบัตร เขาไม่ได้บอกว่าผมอะเขาเรียกอะไรไม่รู้จำไม่ได้เขาบอกว่าเขาขอดูบัตรหน่อย แต่แล้วผู้ชายคนนั้นว่าจะขอดูทำไมในเมื่อเป็นเจ้าของเขาเลยบอกว่าเขารู้จักคนเนี้ยว่าเป็นเจ้าของแต่ว่าเขาต้องทำตามหน้าที่ต้องเซ็นต้องอะไรอย่างเงี้ยให้เราเซ็นว่าเรามาดูของเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเรามาสำรวจสิ่งที่เราได้ สิ่งที่เป็นทรัพย์สินของเราอะไรเงี้ยมากี่ครั้งประมาณเนี้ยค่ะคือต้องเขียนไว้ว่ามากี่ครั้งมาวันที่เท่าไหร่มาอะไรอย่างเงี้ย ก็ <laughs> สิ่งที่ดิฉันเห็นก็คือสวนดิฉันนะคะแล้วก็จะมีคนงานเต็มไปหมดเลยมันเป็นเหมือนสวนมีเลี้ยงม้ามีเป็นเหมือนเรา มีคนที่เรามีที่ให้เขาทำมาหากินนะคะคือดิฉันก็เลย เอ้าทำไมของดิฉันเป็นแบบเนี้ยไม่ใช่แบบอะไรที่แบบสวยๆงามๆเหมือนท่านอื่นๆที่ท่านมาเล่าให้ฟังนะคะคือของดิฉันก็จะเป็นในรูปแบบเหมือนให้คนมาทำงานคนมีที่อยู่อาศัยคนมีที่ทำกินอะไรอย่างเงี้ย คนที่จะสามารถอยู่ในพื้นที่ของบริเวณเราเนี่ยใช้ทำมาหากินใช้ในการประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือนี่แหละแล้วก็ ตื่นก็เลยมาพิจารณาว่า นะแสดงว่าแต่ละบุญแต่ละสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก่อร่างสร้างตัวในอีก ที่ที่หนึ่งที่เราไม่รู้จักนะคะที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าถ้าเราลาโลกไปแล้วเราคงจะเห็นอะไรประมาณเนี้ย ก็ฟังสนุกสนุกนะคะก็คืออยากให้ทุกท่านแบบเชื่อในบุญกุศลที่เราทำไปในทุกๆวันว่าบุญกุศลเราเนี่ย จะ หลังจากที่เราลาโลกไปแล้วเราจะเห็นเอง ด้วยตาเราเองแต่ว่าตอนนี้เราก็ มีความศรัทธาเชื่อมั่นทำไป เหมือนแม่ดิฉันตอนเด็กๆ ฝนจะตกน้ำจะท่วมก็ต้องพาดิฉันเนี่ย บุกไปวัดไปถวายอาหารเวลา ไปงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต่างจังหวัดเนาะตอนนั้นที่ดิฉันอยู่สกลนครนะยังเด็กอยู่ แม่ตอนนั้นน้ำท่วมถึงเกือบ เลยเข่าขึ้นมานะคะจนถึงสะโพกเลยแม่บอกว่าลูกขอให้บุญนี้กุศลนี้ที่ลูกได้ทำขอให้จงส่งกับผลกับตัวลูกด้วยเถิดเจ้าค่ะขนาดน้ำ ฝนตกน้ำท่วมขนาดนี้ลูกก็มีจิตศรัทธาในการตั้งมั่นที่จะไปวัดอะไรเงี้ย แม่บอกว่าหลังจากคำคำนั้นที่แม่พูดจนถึงณปัจจุบัน เขายังจำติดหูเขาอยู่เลยว่าบุญนั้นกุศลนั้นส่งบุญให้ส่งผลบุญนั้น ให้เขาได้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแต่ก่อนเราแบบเหมือนจะ ฝั่งแม่เนี่ยจะมีฐานะแต่ว่าไปอยู่กับพ่อแล้วแบบจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจนแล้วก็ดิ้นรนทำมาหากินแบบ เพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะแต่ว่าแม่เนี่ยมีความศรัทธาเชื่อมั่น ในพุทธศาสนาก็พยายาม ไปวัดไปวาไปทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนประมาณว่าแม่ก็จะอธิษฐานตลอดว่าขอให้บุญนี้กุศลนี้ส่งผลในชาตินี้ด้วยเถิด หลังจากนั้นมันก็เห็นเปลี่ยนแปลงขึ้นลูกทุกคนที่เลี้ยงมาก็เป็นคนดีแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ชีวิตแม่ก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะในดิฉันอยากเล่าคือหมายถึงว่าอยากให้เชื่อมั่น ในบุญในกุศลนะคะว่า เราสามารถเห็นผลได้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค นี่ดิฉันฟังเมื่อเช้าดิฉันอยากจะเล่าให้ฟังมากเลยว่าหลวงตามาท่านตอบคำถามนะคะ ท่านบอกว่าให้คนที่ปฏิบัติเนี่ยให้รู้ให้มี ให้คนที่ปฏิบัติเนี่ยค่ะให้รู้จักพิจารณา ในสิ่งที่เราปฏิบัติไปแล้วเป็นยังไงบ้างคือให้เราพยายามคิดแล้วพิจารณาในสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะ ไม่ต้องหลวงตามาบอกว่า นอกจากอะไรที่เราคิดไม่ออกจริงๆค่อยถามปู่เพราะว่าถ้าเราไม่เคยพิจารณาเองเลยเนี่ยเราจะคิดไม่ออกเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไง ท่านก็เลยอยากให้เราพิจารณาให้ดีก่อนให้ถ่องแท้ก่อนถ้าคิดไม่ออกก็ค่อยถามเพราะว่าเป็นการพัฒนาจิตพัฒนาสมองเราอะค่ะให้รู้ว่า ถ้าเราปฏิบัติไปแล้วออกแนวทางนี้ มันคืออย่างนี้ใช่ไหมครับหรือว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับมันผิดหรือถูกครับอะไรเงี้ย พิจารณาไปก่อนแล้วค่อยถามท่านทีหลังอะไรเงี้ยค่ะท่านก็จะตอบมาเหมือนดิฉันจะไม่ค่อยถามปู่เท่าไหร่นอกจากอะไรที่ มันเวอร์วังจริงๆดิฉันจะถามท่านเพราะว่าดิฉันอยากรู้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เข้ามากระทบดิฉันจะพยายามพิจารณาก่อน ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย โอเค ดิฉันจะ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ ดิฉันอยากเล่านานแล้วล่ะแต่ว่าฟังแค่สนุกสนุกนะคะไม่ต้องเอาไปคิดมาก ตอนที่ดิฉันเริ่มสวดใหม่ๆเนี่ยดิฉันฟังหลวงตาบ่อยมากเลยหลวงตาจะบอกว่า ถ้าใคร เขาคือจะมีคนเขียนไปถามหลวงตานะคะว่าหนูอยากรู้อดีตชาติหนูเป็นอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่าเป็นยังไงมาบ้างอย่างเงี้ยหลวงตามาจะบอกว่าคุณก็ปฏิบัติสิปฏิบัติสิแล้วจะรู้เองเมื่อปฏิบัติไปถึงขั้นหนึ่งแล้วจิตสงบแล้วเราจะรู้เองว่าแต่ก่อนเราเคยเป็นอะไร มาก่อนแล้วมาส่งผลในชาตินี้เหมือนบางคนบอกว่าทำไมทุกข์เหลือเกินทำไมมีปัญหาเยอะแยะมากมายเหลือเกินอะไรเงี้ย หนูเคยทำเวรทำกรรมอะไรมาคะหนูอยากรู้อดีตชาติอะไรอย่างเงี้ยหลวงตามาก็จะบอกว่าไปปฏิบัติแล้วจะรู้เอง อันเนี้ยดิฉันฟังหลวงตามาพูดแล้วก็ เออจริงแฮะ ดิฉันก็เป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเนี่ยค่ะอยากรู้มากเลยว่าแต่ก่อนน่ะตัวเองทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยก็หลังจากที่ปฏิบัติไปแล้วเนาะ มัน จะว่าเป็นอุปทานหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ มันจะฝันมาเป็นเรื่อยๆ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 แต่ว่าดิฉัน จะเล่าเหตุการณ์สุดท้ายละกันที่ดิฉันไม่อยากรู้ละว่าทำไมดิฉันถึงเคยเกิดเป็นอะไรมาบ้างอะไรยังไง มันเป็นเหตุการณ์สุดท้ายที่เราไม่อยากรู้อดีตเราแล้วมันรู้สึกมันสิ้นสุดแล้วพอแล้วฉันไม่รู้แล้วฉันเจ็บมาพอ